นี่ โอเค แข่งตามภารกิจมันไม่หนุกมันต้องแข่งแบบปลดล็อกทุกด่านนะครับ ถึงจะสนุก โอเคมันเป็นจอสีแดงไม่รู้มันเป็นอะไร เราก็จะ โอเคเราจะมาเล่นแบบทำลายสถิติกัน Best time โอเค ก็กดไปเลยแล้วกัน เลือกด่านเนี่ยโอเค ชอบด่านนี้มาก ด่านนี้สนุก รอมันโหลด ด่านนี้ดีมาก โอเค ใส่สูตรเห็นไหมมันจะขึ้น โค้ด unlock แล้วเราก็ใส่อีก นี่ unlock everything โอเค เล่นท่าได้เกมนี้ คือชึบ อ่าฮะ อ่าฮะ บน PC ก็มีนะเกมเนี้ย บนคอมก็มี Xbox ก็มี พอเราเล่นตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่อทำลายสถิติเก่า และก็ตาย โอเค โอ้ย เดี๋ยวขอความเร็วประมาณ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกัน คลิปนี้เราจะ แข่งว่าเราได้ความเร็วเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแข่งอีกรอบหนึ่งว่าเราได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดทำลายได้ก็ โชคดีไป โอเค ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ระดับ ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ระดับ6นะ speed 6 ตัวสูงสุดก็คือ speed 9 สูงสุดเลย ทางนี้ทางลัดจำได้ นี่ มันจะไม่มาทางลัดให้เราก็ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ โอเค ไม่ต้องกลัวเวลา เวลาไม่สำคัญ ไอตัวนี้มันกระโดดไม่สูงไง ฮะ เอาติด เอา นี่ โอเค มาได้ละ ปุ๊บ แล้วเวลามันก็จะเร็วมาก ไม่ต้องห่วง ทางนี้ไปเร็ว สีเหลือง สีเหลืองที่เราเก็บเมื่อกี้นี้คือเกิดเร็ว เราสามารถเกิดเร็วได้ ถ้าเกิดเราชนอะไรปุ๊บเราก็จะเกิดทันทีเลย นี่ไง เห็นไหม จะเกิดอย่างนี้ สีแดงคือพุ่ง พุ่งสีโอ้ พุ่งสีฟ้าไม่รู้เป็นอะไร สีเขียวคือบูสต์พลังให้เราปั่นเร็วขึ้นแต่ผมใส่สูตรไปแล้วไม่ต้องเก็บสีเขียวก็ได้ เพราะเราจะปั่นเร็วได้ตลอดเวลา อันนี้คือปั่นธรรมดาหยอกหยอกอันนี้คือปั่นแบบเร็วๆโอเค สีแดงพุ่ง เราก็จะเก็บ เฮ้ยสีฟ้าปุ๊บ เก็บปุ๊บไม่รู้ได้อะไร โอเค อันนี้คือเราพอเราใส่สูตรเราจะสามารถควงได้เฮ้ยเชื่อเฮ้ยเอ้ยจึ๊บเอ้ยจึ๊บเอ้ยจึ๊บ ต้องใช้สมาธิสูง เฮ้ยจึ๊บเอ้ยจึ๊บโอ้ยตกเหวเลย เอาใหม่วูบ โอเค เฮ้ยเชฟใครสนใจเกมนี้ก็ โอเค สนใจเกมนี้ก็คือถ้าใครสนใจเกมนี้เกมนี้ชื่อว่าเกม Downhill นะ Downhill นี่สีเหลืองเกิดเร็ว คราวนี้เราก็ปั่นแบบเร็วรวดเร็วได้แล้ว โอเคมันจะมีปุ่มบูทอีกปุ่มหนึ่งทำให้เร็วเหมือนกัน แต่เร็วมากไปก็ชนต้นไม้อย่างนี้แหละ จึ๊บ เราเจออุโมงค์ข้างหน้าเราต้องเข้าไป เจอตรงนี้แหละแต่ตรงนี้ชอบมากอ้าว พลาด ช่างมัน3 นาทีแล้วเหรอ คลิปนี้อัดได้ตั้ง5 นาทีแล้ว แต่ในจอเห็นด้านขวาไหม ไอ้ตรงสีเขียวอ่ะขีดหลายช่องอ่ะจะมีเวลาบอก3 นาที4 นาทีแล้วด้วยโอ้โหแต่ในคลิป5 นาทีจะ6 นาทีอยู่แล้วในคลิปเนี่ย โอเค ไปต่อ ไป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  ชึบโดดสูง ชึบ ไวไงไวไวไง ไวเกินไวเกิน มาแล้วมาแล้วแล้วเข้าเส้นชัย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับคนที่ชอบฝากกดไลค์ชมมากๆกด subscribe โอเคบ๊ายบาย